สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู แกงอ่อมกบ
Wow!
เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบ และขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ กบหั่นชิ้น เครื่องเทศต่างๆ พริกหอมแดงโขลก เครื่องปรุง ผักต่างๆ เดี๋ยวเรานำน้ำใส่หม้อตั้งเตา รอให้น้ำเริ่มร้อน ต่อไปนำพริกหอมแดงที่เราโขลกใส่ลงไป เมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับ ต่อไปนำผงปรุงรสใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลา รายละเอียดวัตถุดิบผมจะลงไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ ว่าเราใช้วัตถุดิบอะไรในการทำบ้างนะครับ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับเมนูแกงอ่อมกบ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำกบที่เราสับไว้ใส่ลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการคนสักเล็กน้อยนะครับ ให้เนื้อกบโดนน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะปล่อยต้มต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำทานกันได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำข่าตะไคร้หั่นแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไป สำหรับเมนูนี้ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการชิมรสดูสักนิดนึงนะครับ ว่ารสชาติที่เราปรุงไปขาดเหลืออะไรอีกนะครับ นี่เมื่อเราตั้งมาจนน้ำแกงเราเริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็จะทำการเกลี่ยอีกนิดนึงนะครับ ต่อไปเราก็จะนำข้าวคั่วนะครับ ใส่ลงไป ใครไม่ใส่ข้าวคั่วจะเปลี่ยนเป็นข้าวเบือก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำผักนะครับ ก็จะมีผักชีลาว ใบแมงลักและก็ต้นหอมนะครับ ที่เราหั่นเตรียมไว้ใส่ลงไปนะครับ แกงอ่อมขาดไม่ได้นะครับ ก็คือ ผักชีลาวและใบแมงลักนะครับ หรือใครจะนำ บวบนะครับ หรือมะเขือเปราะมาใส่อีกก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านได้เลย นี้เราก็จะทำการเกลี่ยให้ผักโดนน้ำนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่ลูกโดดนะครับ ใส่พริกแดงจินดาลงไป ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ชอบเผ็ดมากเราก็ใส่ลงไป ตามชอบเลย นี่แกงของเราก็เสร็จแล้วนะครับ เราไปตักลงชามกันเลย สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ